สวัสดีค่ะพบกับหมาแดงอีกแล้วนะคะกับช่องหมาแดง Channel หรือว่าหมาแดง779นั่นเองนะทุกคนวันนี้แอดมาขอมาเล่นเกมพี่งัวกับทุน 50,000 บาทจะมาล่าโบนัส bet 500กันนะ มา <coughs> ขอแบบ ตึงๆเลย เปิดเทอร์โบยังมาเปิดแล้วเนาะ แตกรอบเดียวเท่านั้นแหละหนี บอกเลยเกมนี้ต้องเน้น bet หนักนะ เกมนี้ยิ่ง bet หนักยิ่งได้เยอะ แต่แล้วแต่รอบนะถ้ามารอบที่มันดูดแล้วก็ เต็มตีนเหมือนกันอะ เอาโดด bet 500ก็หวานดิเอาไม่โดดว่ะ โอ้ย ตอนนี้ไปแล้วนะ เอา ไอ้ยานึกว่าจะโดด เชียร์ให้มันโดดนะพี่หัว เอา ดูดรัวๆแล้วเนี่ย เบ็ด500มีใครใจปะ มีใครใจกว่านี้ไหม จบแล้วมั้ง 50,000ของฉัน เอาโดดหลอก3รอบแล้ว3รอบแล้วตัดเข่ามาสักก่อนสักข้างหนึ่งดีไหม ไอ้งัว ไอ้พี่งัว อุ้ยมาถึงก็รางวัลก้อนโตเลยเนี่ยถ้าตัวนี้แบบมีโอ้โห นี่ขนาดมีแค่4ตัวเองนะ ได้10,000อะ แล้วคิดดูถ้าคูณ10อะ พอได้เล็มพอได้เล็มนะ พอได้เล็มไปเรื่อยๆ เล็มไปเล็มไป เอา เร็วเร็วเออมา อ้ยา โดดเลยไหมเอ่ยโดดเลยไหมเอ่ยไม่โดดว่ะ เบ็ด500มันไม่กล้าโดดหรอกมั้งเนี่ย ขอก้อนโตอีกสักรอบนึงนะ ขอรอบเดียวเอาทุนมาคู่มันเฉยๆแหละถ้าได้กำไรนี่ก็ไปแล้วไม่อยู่แล้ว เอาทุนมาคู่มันไปหมุนเองดีกว่า เอาโดดไหมโดดไหมโดดไม่โดด อุ้ยอ่ะ โอ้โหตั้งกี่ตัวเนี่ย ไม่แตกอะไรคะ6ตัวไม่แตกเลย ไปแล้วไปแล้วไปแล้วทุน ไปแล้วนะไปแล้วนะทุน ไปเยอะแล้วด้วย อย่านะ เร็ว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  ขอช็อตเดียวเลยเน้นๆพี่วัว นิ่งๆเดี๋ยวโดดเต็มๆแน่เลยเอา โดดไหมไม่โดด บอกว่ารุ้นไปสิ พี่วัวโดดเถอะพี่ 4ตัวได้10,000เหมือนเดิมปัดเข้าไป จำได้ละเริ่มจำได้ละ4ตัวได้10,000ตัวละ 2,500 เอาโดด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 มา ตัวไหนก็ได้อะจังหวะนี้ไปเลยเปิดหนีไปเลย ถ้าได้นะถ้าได้ตัวแพงแล้วคูณ10ด้วยนะหนีเลยนะ เอ้ยเอ้ยขอตัวแพงมาเลยตัวแพงมาตัวนี้แหละ โอ้โหคูณ10ทำงาน ปัดเข้าไปปัดเข้าไปปัดเข้าไปแตกแสนเลย เอาแล้วเอาแล้ว สวยปะ ขอแคปหน้าจอแป๊บนะทุกคน ขออนุญาตละ แคปหน้าจอ ใครจะอยู่ล่ะจ๊ะ หนีสิจ๊ะทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยนะจ๊ะ แตกเน้นๆ100,000ไม่ไปต่อแล้วจ้ะแม่ สวยงามตามท้องเรื่องบ๊ายบายหากสนใจก็ลิงก์ข้างล่างเนาะทุกคนบุยบุย